ไปแล้วกูมันจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ตลาดแล้วกัน โอ้ยยกยอกันยอมันก็หนักเหลือเกินแต่จะได้ปลาใหญ่วันนี้แหมถ้ากูลอยขึ้นไปด้วยในฮาก็ยิ่งกว่านี้ด้วยนะเนี่ยนี่แหละชีวิตไอ้ขาวเฮ้ยคนละเรื่องโอ้ยดึงไงวะเนี่ยยอลองยกดูได้ได้หรือเปล่าเนี่ยถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ต้องตลาดแล้วกูเมียยิ่งขี้บ่นอยู่ด้วยไอสัตว์ไม่ใช่ปลาเนี่ยก้อนหินเนี่ยหนัก ระดับซุปเปอร์สตาร์ต้องมายกยอเนี่ยเออกูว่าไม่ไหวแล้วไปตลาดดีกว่า
พี่ยุทธอายุทธบักยุทธ
อีหยัง
มาเนี่ย
จ้า
ก็ซาแถววะ
มาแล้วมาแล้วได้กุ้งได้ปลา
จักเฮ็ดหยังอยู่ เออ ได้หยังมาแน่เนี่ย
ได้กุ้งได้ปลามา
โอ้ยซาวางล่างพร้อมแกะแกะเบิ่งเลยไปเฮ้ยซาซาไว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 
ช้าทำเองเลย
เร็วเร็วเร็วเอิ้นกันยากเฮ็ดกะซ่าล้างจ้าต้องล้างจ้า
อันเนี้ย เดินออกไปเลยนะ
เอ อ
กูไก่อบฟางมาแล้วนี่ต้องมาย่างปลาจริงๆอะตรงเนี้ยพม่าต้องมาย่างนะกุ้งเนี่ยไม่ใช่คนไทยมาย่าง
จมหยางจมหยางฝ่าวล่าง
จ้า
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆอาจ้าจ้า
ไหนจ้า
ไม่ไม่ไม่ทางนี้จ้าที่รักทางนี้จ้าเอาวาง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 
ไม่รู้กูทำหรือไม่ทำเนี่ย
นู่นนู่นเห็นอะไรไหมนี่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 ตะแกรงตะแกรงจ้าตะแกรง
โอ้ย
เออเอ้ยผิดทางเออ
ไม่ทำรู้ทำไมไม่ทำเองแล้ว
นู่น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 ที่คีบจานด้วยจานด้วย
ทำเองอีกทีนี้
เออมา
ทำไงต่อจ้า
อ่าย่างเลยจ้าย่างเลยอ๋อไม่ต้อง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 นี่นั่งพื้นเออนั่นแหละ
ไม่ใช่จ้าเดี๋ยวจะเอานี่จานไม่เปื้อนหรือจ้าที่รัก
เออ อ๋ออ๋อได้ให้จานวางอ่ะได้จ้า
ต่อจ้าทีนี้
ย่างเลยจ้า
เอาอะไรก่อนจ้า
เดี๋ยวจะได้ถ่ายคลิปถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก ปลาด้วยนะปลาด้วยนะ
จะเอากุ้งก่อนหรือปลาก่อนจ้า
เอาทั้งสองอย่างจ้า
ไหนจ้าอ๋อยังจ้าที่รัก
เอาให้เต็มเต็มไปเลยจ้าวางสวยๆข้าวเฮ็ดถ่ากินอยู่
มาทำเองเลยไหมจ๊ะ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆหืมสิได้บ่กินกุ้งมื้อนี้สิได้กินบ่เห็นบ่ปลาถ่าอยู่นั่นสองตัวเลยเห็นบ่
ทำเองเลยไหมจ๊ะ
ยัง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  ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงใช้เกลือโรยไว้บนปลาแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคไม่ให้ปลาไหม้เร็ว แต่ว่ารสชาติของเรานะคะก็ยังเหมือนเดิม ด้วยตานัวของเรานะคะ ขวดนี้แซ่บนัวแบบนี้นะคะ ต้องขวดนี้ขวดเดียวจ้า หาซื้อได้ทั่วประเทศนะจ๊ะ
ตัวเองปลาเสร็จแล้วทำไงต่อจ๊ะ
เอาขึ้นมาใส่จานเท
พรุ่งนี้จะได้กินวะเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห
ตัวเองมานี่นี่นี่เพิ่งหันตูดเออโทษทีครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี
ร้อนจริง่ไปแล้วหมังหนังหนึ่งกู
โอ้ยสวย
เสร็จแล้วทำไงต่อจ๊ะตัวเอง
เปิดหนังเลยจ้า
หนังเรื่องอะไรจ๊ะ เจ้าหญิงถาด
เปิด เร็วๆแล้วน้ำจิ้มอยู่ไหน
นี่จ้ะนี่น้ำจิ้ม หนองพรน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยแน่ต้องรสนี้จ้าสำหรับตัวเองจ้า
แซ่บอีหลีบ่ะ
อีหลีเจ้
ลองลอง
ไปแล้วสมองสมอง
เปิดเปิดสักซ่าสักซ่า
ขาเก่งแล้วขาเก่งแล้ว
ถาดด้วยนี่ถาดด้วยนี่ถาดด้วยนี่
เอาเลยจ้าที่รัก
อ่ะ
ร้อนจริงนะเนี่ยตัวเอง เป่าด้วยนะจ๊ะ
จ้า เมื่อกี้เขาหยอกแรง นี่หายร้อนแล้วจ้า
เป่าอีกทีสิจ๊ะเป่าช้าน้อยจัง ตัวเองเออเอาเดี๋ยวพี่เป่าเองนะตัวเอง
เป็นไงบ้างจ๊ะ
สุดยอดเลย
แซ่บนัวไหม
แซ่บนัว
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของน้ำจิ้มตาน้องพรน้ำจิ้มซี้ฟู้ดมีขายตามร้านค้าทั่วไปนะจ๊ะ
โอ แล้วรสชาติปลาล่ะ
รสชาติปลานี่ก็อร่อยเราใช้อะไรหมักจ๊ะตัวเอง
นี่เลยจ้านี่ ตานัว
น้ำ
สามช้อนพอนะจ๊ะ
น้ำซอสปรุงรสตาชูตานัวใครทำก็อร่อย อย่าลืมนะครับสปอนเซอร์กดไลค์กดแชร์เยอะๆอันนี้ present ให้น้องหน่อยสปอนเซอร์ของพวกผมนะครับกดติดตาม
อืม
เพื่อเป็นผลงานในคราวหน้าจะมีกำลังใจทำงานต่อไป เดี๋ยวผมจะขึ้น อี พี ต่อไปเป็นกุ้งล็อบสเตอร์ว่า ปูอะไรนะจ๊ะปูอลาสก้าไม่ได้ปูนานะจ๊ะ เดี๋ยวกดติดตามเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับอย่าลืมสินค้าดีๆจาก น้ำจิ้มน้องพอแล้วก็น้ำจิ้ม ซอสปรุงรส ซอสปรุงรสน้ำหมัก น้ำหมักตาตัวอร่อยแน่ น้ำหมัก ซอสปรุงรสตา ตาอะไรจ๊ะตัวเอง
นัวจ้า
ตานัวนะครับ ใครทำอะไรก็อร่อยแน่ สุดท้ายนี้ก็ขอกดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ อ่าองค์หญิงค่ะจะเชิญจ้ะ ตึ้งกูอีกแล้ว กูนี่เล่น